อย่างเราเข้ามาเจอเซฟอย่างเงี้ย เราไม่ได้เข้ามาด้วยภาษาอังกฤษ แต่ว่าสิ่งที่เราได้รับคือเราได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งที่มันฉุดรั้งเราอยู่คืออะไร แล้วเราได้เผชิญหน้ากับสิ่งที่เราแบบหนีมันมาตลอด แล้วมันก็ทำให้เราไม่ไปไหนสักทีอะ แต่พอ
อืม
มันมีคนที่รับฟังแล้วได้ยินในสิ่งที่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้พูดอะ แล้วสะท้อนให้เราเห็นว่าติดอันนี้อยู่หรือเปล่า แล้วพอเรามา work on กับตัวเองปุ๊บ เออใช่จริงกูติดว่ะ มันอาจจะทรมานหน่อยนะ จะมีความตาลงตาเหลือกบ้าง มีความแบบ เจ็บ แต่พอมันแบบ aware ว่า โอ๊ย เออว่ะ เราติด แพทเทิร์น นี้ เออว่ะ เรามีการเหมารวมแบบนี้ เรามีการตีความแบบนี้ แล้วมันเกิดการแบบเข้าใจใหม่ ตีความใหม่ แล้วแบบสะท้อนให้อะไรเงี้ย มันทำให้เราไป another level ได้ไวขึ้น ซึ่งจริงๆเราเพิ่งรู้จักกันมาแค่ประมาณ
อืม
สามสี่ เดือนได้ไหม สามเดือนเองนะ ใช่ไหม ปลายปีนี้เอง
อืม
เออ แล้วนี่เดือนกุมภาก็ประมาณ สามสี่ เดือนได้ ถึงไหม อืม แต่เรารู้สึกว่า
อืม
สิ่งที่เราไม่ได้รับจากคนอื่นเลย แล้วแบบก่อนหน้านี้เราแทบไม่ได้รับเลยอะ ก็คือการฟัง ถึงแม้ว่าเราเป็นโค้ช แล้วเราฟังคนอื่นมาเยอะอะ แต่ก็มีหลายครั้งที่พอมันไม่มีคนฟังเราปุ๊บ เราแอบมีความรู้สึกว่าด้อยค่าตัวเองโดยไม่รู้ตัว เพราะรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรที่จะได้รับการฟังเราว่ะ แต่พอแบบเราได้มาคุยกันปุ๊บ แล้วแบบเซฟฟังปุ๊บ มันทำให้เราแบบ เฮ้ย เชี่ย มีคนแบบสนใจฟังเรื่องกูด้วยเหรอ อย่างเงี้ย เออ
อะฮะ
นึกออกปะ แล้วมันไม่ใช่แค่ฟังแบบฟังเพื่อแนะนำ หรือฟังเพื่อจะแบบว่า เออ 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 แบบกูฟังมึง มึงจะได้ฟังกู มันไม่ใช่แบบนั้นอะ แต่มันคือการฟังจริงๆ อืม พอเรารู้สึกว่าได้รับฟังปุ๊บ มัน มันทำให้พอเรารู้สึก มันทำให้เรารู้สึกปลอดภัยอะ พอรู้สึกปลอดภัยเราจะกล้าพูดออกมาเยอะขึ้น แล้วเราก็จะได้ยินตัวเองพูดว่าแบบ กูมีความคิดนี้ด้วยเหรอ อย่างเงี้ย ซึ่งมันคือกระบวนการเยียวยาเกิดขึ้นอัตโนมัติตั้งแต่ไม่ต้องแนะนำแล้ว อืม ซึ่งเราก็มองว่าเซฟสามารถเอาไปทำเป็นคอร์สที่เป็นแบบ side hustle ที่อาจจะไม่ได้เป็น main หลักของใน Engtransform แต่ว่ามันสามารถแบบ เอ้ย สำหรับใครที่ติดเรื่องนี้ แล้วอยากให้เซฟช่วยอ่ะ คือเขาเข้ามาได้ ถ้ายูไม่ได้ติดเรื่องภาษา แต่แบบยูรู้สึกว่าชีวิตมัน มันได้แค่นี้อ่ะ แล้วยูอยากไป another level แต่ไม่มีคนที่สามารถฟังและสะท้อนให้ยูได้อะไรเงี้ย อืม ก็สามารถแบบทำ product นี้ขึ้นมาช่วยคนได้เพิ่ม